ใช่ไหมมีอะไรบ้างนะ มีวันวาเลนไทน์แล้วก็อีกอันหนึ่ง ไปทำบุญเป็นไงโอ้โห เราไม่ได้เป็นวัยรุ่นกันแล้วนะฮะนัดกันไปทำบุญเราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ ยังวัยรุ่นอยู่ยังวัยรุ่นอยู่ใช่เดี๋ยวไปทำบุญกันหน่อยนะครับผม จะได้แบบปีนี้จะได้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลย ครับช่วงนี้มีใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมฮะ อ๋อตอนนี้มีปัญหาเรื่องเงิน อ๋อ ว่า มีเหมือนกันเลย <laughs> หยอกครับหยอกหยอกก็ใครที่ตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผ่านไปด้วยกันนะ คุณน้ำขิงคุณเขามาพูดคุยถ่ายรูปคุณมากดงานกดคอมพิวเตอร์อะไรตรงนี้ครับ อ๋อขอโทษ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 ครับ แซวหน่อยไม่เจอนานคิดถึง อะไรนะฮะ เอาเหรออ๋อช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตแต่ผมกับพลูโตนี่ติดกันมากเลยนะ โอ้ยใครจะมาต้มแมวผม ผมจะยอมกระโดดลงไปโดนต้มแทน แต่ตอนนี้สองไข่คือตัวโตแล้ว แต่เห็นได้ชัดเลยว่าไข่ดาว ตัวเล็กมาก ตัวเหมือนได้ไซส์แม่มาแล้วไข่หวานได้ไซส์ของพ่อเขามา คือไซส์ต่างกันแบบเหมือนเกิดกันคนละเวลาคนละเดือนเลยอ่ะ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพามาเจอนะ ไหนมีใครชอบไข่หวานมากกว่า เอาอยากรู้แบบต้องเลือกห้ามชอบหมด ใครชอบไข่ดาว ว้า โดนหยอดซะแล้ว อ่ะชอบไข่หวานเมนไข่หวาน เนี่ยเราไม่เข้าใจคำถามไง คืออยากรู้เฉยๆว่าอ่ะไข่ดาวใครชอบไข่ดาว เฮ้ยไข่หวานเยอะกว่าไว้ นะ แต่ก็น่ารักทั้งสองตัวแหละ แล้วเมนพลูโตมีไหมฮะโหเพียบเลย <laughs> เนอะมันน่ารักเนอะ เอามาเมนมัฟฟินเมนมัฟฟินโอ้เยอะกว่าวะแย่ละ ไม่เป็นไรลูกคิดทั้งหมด <laughs> ใช่ เรามีเวลาแค่10 นาทีนะมีใครอยากชวนคุยไหมชวนคุยบ้างมีอะไรอยากถามไหมฮะ วาเลนไทน์ว่าไงจ๊ะ วันที่15ไม่อยากให้มันเป็นวันที่15หรอ กี่โมง ไฟตก อ๋อโอเคมันมืด อะไรนะ กี่โมงอะครับน่าจะช่วงหลังทุกๆคนเลิกงานแหละเพราะว่าไม่งั้นผมก็คงวาเลนไทน์คนเดียว <laughs> เพราะทุกคนยังทำงานกันอยู่ใช่ครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เดอะสตรีทมั้ง น่าจะใช่รอพี่เวฟก่อนนะคิดก็ไม่รู้ว่าเขาไปหาสถานที่มาให้ที่ไหนขอบคุณพี่เวฟมากที่แบบหาสถานที่มาให้พวกเรานะครับ แล้วไปทำบุญอะไปทำบุญอะไรดี เอาหมาแมวหนึ่งต้องไปแน่ๆเลี้ยงอาหารตัวเอง อ๋อไม่ใช่ อ๋อเลี้ยงอาหารปลาสวาย โอ้โหอันนี้เป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ ได้บุญกันทั่วหน้าเลยนะ แห้งมากเลยเหรอ คือก็มีอีกหลายอย่างที่คุณยังไม่รู้หลังบ้านของเราอะนะฮะก็ อะไรนะ ไม่อยากเล่าอ่ะอยากให้เก็บเป็นความลับ ช่วงนี้ติดเกมนะครับ อะไรนะฮะ ใกล้แล้วเข้าใจกันใช่ไหมว่าซูพีมคืออะไร งงกันใหญ่อ๋อเข้าใจใช่ไหมเด็กเล่นเกมก็จะเข้าใจกันนะ ตอนนี้อะครับตอนนี้10อีก40ก็คือต้องชนะอีก40เกมอะฮะเกมหนึ่งตก15นาทีเอา15ไปคูณ40นั่นคือเวลาที่ผมต้องเสียไปนะ แต่ไม่เป็นไรผมมีคนเสียเวลาเป็นเพื่อนอยู่แล้ว ใช่ ก็เยอะแยะก็หลายคนอยู่ โมเมนต์ <laughs> อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย อ๋ออวดฮะไม่ได้บอกอะไรฮะใช่ฮะ มาเพื่อมาอวดอย่างเดียวฮะ <laughs> โอเค ทางด้านนี้เงียบมากเลยนะ ด้านนี้เป็นยังไงบ้างฮะ อะไรนะครับ ก็ตอนนี้ ทั้งสองเรื่องมันเปิดกล้องทับกันแล้วนะครับก็ช่วงนี้จะเหนื่อยนิดนึงครับใช่ครับแล้ว character ต่างกันแบบวิ่งกันออกไปคนละทางอะไรเงี้ยครับ ก็จะงงๆเบลอๆหน่อยใช่ครับผม ได้เลยครับ อะไรนะฮะ โอเคครับจะดูแลหลังให้ดีเลยครับ อะไรนะจ๊ะ character แซบไหมก็แซบที่สุดในเรื่องอะนะ <laughs> ให้ทุกคน character ไม่เหมือนกัน เรื่องนี้เรามาทางแซบ ก็ครับครับพี่ยังไงนะฮะ โอ้ยรอดูแล้วกัน มันใช่ละ <laughs> แต่อยากให้ติดตามบทกวีครับเพราะว่าเรื่องนี้เราเหนื่อยกันมากๆจริงๆคือมัน ด้วยความที่ทำงานกับภาพดีด้วยอะไรเงี้ยครับพี่วาเขาค่อนข้างเป็น perfectionist อ่ะทุกคนน่าจะเข้าใจใช่ไหมครับเขาจะมีความเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมเคยถ่าย Good Old Day กับพี่วานะอันนี้เมาส์นะ ซีนแรกที่เจอกันไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะวันแรกถ่าย Good Old Day ผมเป็นเจ้าของร้านขายของเก่า ผมเดินไปเอาป้ายหน้าร้านจาก close เป็น open อะจาก open เป็น close ผมโดนไป10 เทคนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะว่าบทกวีอ่ะผ่านไม่ง่ายเลยนะทุกๆอย่างคือยากมากอะไรเงี้ยครับแต่เชื่อว่าออกมาร่างทองแน่นอน น่าจะพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ ได้ครับจ๋า เพลงประกอบรอติดตามเลย เพลงดีมากด้วยอ่ะอันนี้ก็คือพูดเลยดิ รอติดตามนะครับ ซีรีส์ทุกเรื่องก็ต้องมีเพลงประกอบอยู่แล้ว อาจจะเป็นในกอในขอร้องก็ได้ นะครับ อะไรนะ ในคอ ก็อาจจะเป็นไปได้ ครับ Riser Music ใช่ไหมครับ ก็รอติดตามเลยครับ น่าจะ เร็วๆนี้แล้วแหละฮะ ภายในอีกไม่กี่เดือนน่าจะได้เห็นผลงานบางอย่างออกมาแล้วนะครับ ใช่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ <laughs> จ๋า 4โพดำกับ3ดอกจิกใช่ไหม คือผมโปรโมทเพราะผมอยากไปดู ใช่ ไปแน่นอน ไปแน่นอน ออกค่าตั๋วให้ด้วย เรามีปัญหาเรื่องเงินจริงๆนะ <laughs> น่าจะไปวันที่2นะครับ ทุกคนครับ ก็ใครอยากไปก็ไปดูด้วยกันครับ ไปเชียร์พี่ๆเราหน่อยนะ ได้ครับ เจอกันครับผม
แล้วช่วง
เขายังไม่มาไล่เรา เราก็จะไปเรื่อยๆ เรายึดไว้หมดแล้ว
อัปเดตตาหน่อยได้ไหมคะ
แม่เมาอยู่ แม่เมาอยู่
อัป
เฮ้ย ไปบอกตอนไหนมีญี่ปุ่นไม่เคยพูดเลย ก็แค่บอกว่าเดี๋ยวอาจจะได้กลับไปก็รอติดตามดูในปีนี้ เอาไปพูดไปแล้วเหรอ อ้าว ก็นั่นแหละฮะ <laughs> ในช่วงเร็ววันนี้ก็อาจจะมีได้กลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกๆคนไปด้วยอ่ะ เพราะรอบนี้มัน ทุกๆคนแบมือออกมาเลยนะครับ รับรู้เลยว่ามีปัญหากันจริงๆนะครับ <laughs> ขอหวยหน่อย อันนี้อาจจะเป็นทางลัด อาจจะเป็นทางลัดที่ช่วยทุกๆคนได้ เดี๋ยวจะไปนึกก่อนนะ ช่วงนี้ฝันเห็นอะไรมาก เคยฝันแบบโดนไล่ล่าป่ะ แบบฝันว่าแบบมีคนไล่ล่าเรา แล้วเราก็หนีไปเรื่อยเลย หนีไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราโดนยึดเวลาแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมผมขอเข้าไปอยู่ตรงไหนดี เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ไหม ได้ครับผม ผมขอแหวกให้ผมนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ